สิ่งที่อิงได้จากการอบรมในครั้งนี้นะคะ อิงคิดว่านอกจากความรู้แล้วก็เพื่อนเนี่ย อิงคิดว่าอิงได้ความตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่นในการทำงาน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ อิงคิดว่าได้กับตัวอิงมากที่สุดนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ ความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกอย่างแรกเนี่ยอยากจะ ขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจกับคณะกรรมการที่คิดกระบวนการอบรมในครั้งนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็ ประทับใจอย่างยิ่งในการเปิดโอกาสให้อาจารย์ใหม่ได้รุ่นของแม่โจ้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกินความคาดหวังแล้วก็ รู้สึกว่าขอบคุณแทนน้องๆนะคะ ว่าเขาได้มีโอกาสนี้ขึ้นในชีวิตของเขาด้วย ทั้งๆที่เขาไม่ได้มาเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะ
แล้วก็มันเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเริ่มต้นการเป็นอาจารย์ที่ดีมากๆเลยนะคะ
ได้ศึกษาความเป็นมหาวิทยาลัยแม่โจ้ตั้งแต่ระดับนโยบายไปจนถึงระดับการดำเนินงานในระดับพื้นที่ต่างๆ และที่สำคัญมากเลยก็คือว่าได้ข้อมูลสำหรับที่จะนำมาวางแผนและก็พัฒนาตัวเองในการทำงานต่างๆ มากมายครับ
กิจกรรมทุกอย่างเนี่ยจะทำให้เราได้รู้จักตัวเองโดยการผ่านกระบวนการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กิจกรรมเกือบทุกอย่างสอนให้เรามีสติ สอนให้เรารู้จักสะท้อนความคิดเห็นของตัวเอง ในในในทางแง่ในทางแง่บวกแล้วก็แง่ลบอะค่ะนั้นเวลาจะทำอะไรต่อไปข้างหน้าเราก็เราก็จะได้นึกถึงว่าเอ้ยเราก็ควรที่จะมีสติคิดก่อนที่จะพูดหรือคิดก่อนที่จะทำอะไรค่ะ
ทักษะของความเป็นมนุษย์ในคราวนี้มันมันทำให้ผมได้เรียนรู้ร่วม อยู่กับคนอื่นๆได้มากยิ่งขึ้น ร่วมอยู่กับเพื่อนคณาจารย์ นะครับ ร่วมอยู่กับวิธีการเรียนรู้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเรียนรู้ที่มาเริ่มต้นในการอบรมครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการเรียนรู้ที่ เกินความคาดหมายของผมนะครับ แล้วผมเชื่อว่าทักษะชีวิตที่ได้รับการเรียนรู้ในครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นแนวทางในการที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ประเด็นที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เน้นที่สุดเลยก็คือว่า ผมได้พันธมิตรในการทำวิจัยนะครับ อาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ มีความรู้จากหลาย ๆ ศาสตร์หลายแขนงนะครับ เข้ามาร่วม คิดหัวข้อวิจัยร่วมกันนะทำให้เกิดมิติที่แปลกใหม่ในหัวข้อวิจัย แล้วก็เกิดมุมมองใหม่ ๆ มากขึ้นนะครับ
ก็จะทำให้ผม ได้รู้ว่า เพื่อนอาจารย์นะครับแต่ละคนที่จะมีความสามารถที่หลากหลายนะ แล้วก็มีลักษณะความเป็นผู้นำที่แตกต่างกันทำให้ผมรู้ว่าจะสามารถทำงานร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างไรนะครับ นอกจากนั้นยังให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีแม่โจ้นะฮะ ยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศยุทธศาสตร์การพัฒนามหาวิทยาลัย รวมทั้งยุทธศาสตร์การพัฒนาอุดมศึกษาในทศวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนะซึ่งทำให้ผมมองไปข้างหน้าว่าผมควรจะต้องวางวิสัยทัศน์ตัวเองนะกำหนดภารกิจตัวเองที่จะต้องทำต่อไปในอนาคตนะครับ
ผมว่าผม ได้อะไรใหม่ๆเยอะครับ ผมว่าผม เห็นมุมมองอะไรที่ จากที่ตัวเองเคยศึกษา จากที่ตัวเองเคยชอบ แล้วกลายเป็นว่าผมมาได้รับรู้ว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยสถานศึกษาเขามี เริ่มมีการพูดถึงแล้ว
ในด้านการเรียนการสอนนะคะก็ เพิ่มเพิ่มพูนศักยภาพโดยจากอาจารย์รุ่นพี่แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือในเรื่องของทัศนคติที่ได้จากการดูภาพยนตร์นะคะทำให้เรารู้สึกว่าการที่จะเป็นครูเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีความรู้นะคะแต่มันต้องมีความรักด้วย
ผ่านไป สิบเจ็ด วันสำหรับโครงการก้าวใหม่สายวิชาการ ทำให้เรารู้ว่า สามสิบ ปีต่อจากนี้หรือมากกว่าเนี่ยเราจะเดินไปทางไหน บ้านของเราเป็นอย่างไร มีปัญหา อะไรบ้าง มีข้อดี อะไร มีจุดไหนที่จะทำให้เราเข้าไปสนับสนุนบ้านของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นได้
ซึ่งการที่เราเข้ามาอยู่ในจุดในบทบาทนี้นะครับทำให้ทำให้รู้ครับว่าการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนั้นต้องทำอย่างไรครับ และจากความรู้ความสามารถทุกอย่างที่มีรวมกับข้อคิดและประสบการณ์ที่ได้จากการอบรมนะครับ
ขอขอบคุณอาจารย์ผู้นำทางทุกท่าน ขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคน ผมสัญญาว่า ผมจะเป็นผู้นำทางที่ดีให้กับนักศึกษาทุกคน
ท้ายนี้ก็ต้องบอกว่าการเรียนรู้ครั้งนี้เนี่ย สิริพรก็คงจะถือว่าเป็นพลังนะคะเพื่อที่จะนำไป เป็นคุณประโยชน์ต่อมหาวิทยาลัยต่อ นักศึกษาและต่อสังคมต่อไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ